สวัสดีค่ะ แม่หมอเอยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ทาโร่และไพ่อออราเคิลแม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขา แม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆ เก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียด คิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะจ๊ะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทาง LINE ตามรายละเอียดใต้ description หรือว่าด้านล่างจอนี้ วันนี้แม่หมอจะทำคลิป Random for You หัวข้อเรื่อง ข้อความจากเขาถึงคุณ วันนี้แม่หมอใช้ไพ่ชุด Kiseret Tarot และในกล่องนี้นะคะ มีการ์ดข้อความทั้งหมด 299 ข้อความ แม่หมอจะเขย่าสลับพลังงานแล้วก็เลือกการ์ดข้อความออกมาให้เพื่อนๆนะคะ เหมือนเดิมสำหรับคลิปข้อความจากเขาถึงคุณ แม่หมอจะแทนตัวเองว่าเราแล้วก็แทนคุณว่าเธอนะจะมีแค่บุรุษสรรพนามที่1และที่2เท่านั้นนะเหมือนกับเขาเนี่ยมายืนพูดกับคุณตรงหน้า ขออนุญาตเขย่าข้อความก่อนนะคะ เพื่อการอ่านคำทำนายที่ราบรื่น Random for you ข้อความจากเขาถึงคุณ ตอนนี้เราเหงาหัวใจมากเลยอะ เราคิดถึงเธอ การที่เรานิ่งเงียบไป ไม่ใช่ทางออกที่ถูกต้อง เราคิดว่าการที่เราไม่ได้คุยกับเธอ เงียบไปบ้างหายไปบ้าง จะทำให้เราคิดถึงเธอน้อยลง หรือจะทำให้เราเลิกคิดถึงเธอได้ในสักวัน ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่เราจะรุดหน้าหรือสานต่อในความสัมพันธ์อะไรกับเธอได้เลยอะ เราเลยเลือกที่จะเงียบตัดจบ แต่เรายังไม่ได้ตัดใจนะ เราแค่อยากจะกลับไปเคลียร์ปัญหาที่มันรายล้อมอยู่รอบตัวเราเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด แต่ยิ่งเงียบก็ยิ่งคิดถึงเธอ ยิ่งนานเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเจ็บปวดเหงาหัวใจมากเท่านั้น เธอยังเป็นคนที่เราชอบ คนที่เราพอใจ ไม่มีใครแทนที่เธอในหัวใจของเราได้ แต่ตัวของเราเอง ตอนเนี้ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย เรา อยากจะทำเรื่องการเงินของเราให้มันดีกว่านี้ซะก่อน เราอยากทำให้เธอพึงพอใจ เราอยากให้เธอไม่อายใคร ในวันหนึ่งที่เราจะชัดเจนในความสัมพันธ์ หรือขยับสถานภาพให้เป็นคู่รักคู่ครองกับเธอ ตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องการเงินหนักมาก การงานเราก็ไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายที่เราวางแผนเอาไว้ เราอยากให้เธอ รู้นะว่าเราไม่เคยเปลี่ยนแปลงหัวใจไปจากเธอ แต่เหตุผลและปัญหาที่เรากำลังเผชิญอยู่มันหนักหนาสาหัสและมันหนักอึ้งในหัวใจของเรา ในความนิ่งเงียบแม้เธอจะไม่รู้เหตุผลที่ชัดเจน แต่เราอยากให้เธอเชื่อมั่นว่าเธอคือคนที่เรายังมีใจ คนที่เรายังชอบยังรักอยู่เสมอ เราจำเป็นที่จะต้องหยุดความสัมพันธ์ทุกอย่างเอาไว้ ตัดจบไปก่อนช่วงขณะเวลาหนึ่ง เธออาจจะคิดว่าเราเป็นคนใจร้าย คิดว่าเราเป็นคนไม่มีหัวใจ ไม่เคยสนใจใยดีว่าเธอจะรู้สึกอย่างไร เรารู้ดีทุกอย่างนะว่าเธอรอคอยเราเสมอ เราก็คิดถึงเธอไม่ต่างจากที่เธอคิดถึงเราหรอก แต่เราคิดว่าเราคงทรมานจิตใจมากกว่าเธอ เพราะเราเองเป็นฝ่ายที่ตัดสินใจ เป็นฝ่ายที่นิ่งเงียบตัดจบไป ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราตัดสินใจนั้น เราคิดว่าเป็นผลดีกับเธอนะ เผื่อเธอ จะได้ทบทวนหัวใจว่าแท้ที่จริงแล้วเธอรักเราจริงๆหรือเปล่า เธอยังอยากจะรอ เธอยังอยากจะรุดหน้าสานต่อในความสัมพันธ์นี้อยู่หรือเปล่า หากเราปล่อยให้เธอรอคอยเราในเวลาที่ยาวนาน เธอจะได้รู้หัวใจตัวเองไง ว่าหัวใจเธอมั่นคงกับเราจริงๆใช่ไหม แต่สำหรับเราแล้วหัวใจเรามั่นคงต่อเธอเสมอ แม้เราจะเงียบไม่ได้ติดต่อสื่อสาร แต่เรายังแอบส่องแอบคอยมองเธอตามสื่อโซเชียลทุกช่องทางเลยนะ เราเห็นนะว่าเธอโพสต์อะไรลงอะไรในสื่อโซเชียลบ้าง ก็เธอเป็นคนน่ารัก เธอเป็นคนพูดเพราะ เธอเป็นคนมีเสน่ห์ในตัวเองอย่างมาก เพศตรงข้ามเนี่ยต่างเข้ามารุมล้อมเธอ เราไม่แน่ใจว่าจะมีใครคนไหนที่จะทำให้เธออ่อนไหว หรือทำให้เธอเปิดใจได้อีกหรือเปล่านอกจากเรา ถ้าเราอยากบอกว่าเราอยากให้เธอรอเรา เราคิดอย่างนั้นเสมอแต่เราไม่กล้าพูดออกไปเพราะมันดูเห็นแก่ตัวเกินไปถ้าเราจะพูดอย่างนั้น เราอยากเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ที่ชัดเจน ฟ้าหลังฝนจะสดใสเสมอ เมื่อชีวิตเรามั่นคงมั่งคั่งขึ้น เมื่อชีวิตเราจบสิ้นกับทุกปัญหาที่เรากำลังแก้ไขจัดการ และเราก็คาดหวังว่าเราสองคน จะได้รักกัน อยู่ในสถานภาพที่ชัดเจนเป็นคู่รักคู่ครอง เราคิดถึงเธอไปถึงขั้นแต่งงานมั่นหมายเป็นคู่ชีวิตเลยนะ ความรักเนี้ย ยังไม่จบแค่นี้แน่ๆ เราไม่ยอมที่จะปล่อยเธอให้หลุดลอยไป เราไม่เคยคิดที่จะตัดใจไปจากเธอ เธอเป็นความสุขอันยิ่งใหญ่เป็นโลกทั้งใบของเราเลยรู้ไหม ทุกครั้งเวลาที่เราเหน็ดเหนื่อย เวลาที่เราอ้างว้างโดดเดี่ยวเดียวดายเหงาหัวใจคิดถึงเธอ แค่เราหลับตาลงแล้วก็คิดถึงหน้าเธอ นึกถึงเรื่องราวที่เราสองคนเคยคุยกัน แค่นี้เราก็มีความสุขอย่างมาก เราก็มีพลังงานวิเศษอย่างมากมาย ที่จะทำให้เราต่อสู้ฝ่าฟันกับทุกวิกฤตปัญหาในชีวิตของเราไปได้ ชีวิตเราก็ยุ่งเหมือนเดิมอะ ทำแต่งานหาแต่เงิน ตื่นแต่เช้าออกไปทำงาน กลับมาก็ค่ำอาบน้ำนอน ชีวิตเราเป็นอย่างเนี้ย แล้วเธอจะให้เรามีความรักได้ยังไงอะ เราไม่พร้อมที่จะดูแลใคร เลยไม่มีเวลาให้ตัวเองเลย เราอยากให้เธอรักตัวเองให้มากนะ เราอยากให้เธอดูแลตัวเองให้ดี ตอนนี้ชีวิตเราไม่ได้มีใครนะ มีแค่เธอคนเดียว เราอยากให้เธอมั่นใจ เราอยากให้เธอแน่ใจว่าชีวิตเราติดขัดกับปัญหาส่วนตัวจริงๆ เราไม่ได้มีใครอื่น และเราสองคนเป็นรักทางไกล อยู่ไกลกันขนาดนี้ ก็เป็นธรรมดาที่เธอจะเครียดคิดมากน้อยใจสับสนลังเลใจ เราคิดถึงเธอใจจะขาด ถ้าเราไม่ติดเงื่อนไขใดๆกับปัญหาต่างๆที่เรากำลังต่อสู้ฝ่าฟัน เราจะรีบเดินทางไปหาเธอ ป่านนี้เราจองตั๋วบินไปหาเธอแล้ว แต่เราทำไม่ได้ ชีวิตมีเหตุผลมีสิ่งที่ต้องทำ ถึงแม้จะไม่ได้ถูกใจไปซะทุกอย่าง แต่ก็คือสิ่งที่ถูกต้องที่เราควรจะทำ เราขอเวลา ให้เราได้ปลดเปลื้องหนี้สิน ให้เราได้สร้างตัวตน ให้เราได้มีเงินมากดังที่เราปรารถนา และเมื่อนั้นแหละ เราจะเดินทางไปหาเธอ เราจะทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้ชัดเจนรุดหน้าก้าวหน้า จนเราสองคนเนี่ยเป็นครอบครัว เราอยากเป็นคนรักที่ดีของเธอนะ เราอยากให้เธอเป็นแม่ของลูกเรา เราอยากเป็นสามีที่ดี เป็นพ่อที่ดีของลูกเธอ อีกไม่นาน เราคิดว่าปัญหาที่เรากำลังแก้ไขจัดการกำลังจะคลี่คลายผ่านพ้นไปด้วยดี เราจะกลับไปอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างให้เธอได้เข้าใจ เราจะกลับไปบอกเธอว่าเรารักเธอมากแค่ไหน เราคิดถึงเธอสุดหัวใจ เรามีแต่ความห่วงใย มีแต่พลังงานที่ดีส่งให้เธอทุกวัน ในความนิ่งเงียบเนี้ย ไม่เคยมีสักวันที่เราจะมีความสุข ไม่เคยจะมีสักวันที่เราเลิกคิดถึงเลิกนึกถึงเธอได้เลย ภาระปัญหาที่เราเจอมันหนักมากๆ หนี้สินเราเยอะมากเลยอะถ้าเธอรู้ยอดตัวเลขหนี้สินของเราเธอจะตกใจ เราเองเครียดคิดมากจนตอนเนี้ย นอนไม่หลับเลยแหละ เรากลัวเราเป็นโรคซึมเศร้ามากๆ กับปัญหาและภาระอันยิ่งใหญ่นี้ เราอยากมีเธออยู่ในชีวิต เราอยากให้เธอเคียงข้างเราอะแต่ปัญหาก็หนักเกินไป หนักมากเกินกว่าที่เราจะเกาะกุมมือเธอไว้เหมือนเดิมได้ ได้แต่ปล่อยให้เธอไปตามทางของเธอ เผื่อสักวันหนึ่ง ถ้าเธอมีใครเข้ามาในชีวิต แล้วทำให้เธอมีความสุข ทำให้เธอเปลี่ยนใจ ทำให้เธอเลิกรักเรา เลิกรอคอยเรา เราก็จะยินดีนะ ถึงแม้จะเป็นความยินดีที่เราจะเจ็บปวดมากก็ตาม เราเจ็บปวดหัวใจแสนสาหัส ทุกข์ทรมานใจเหลือเกิน ตั้งแต่วันที่เราเลือกที่จะตัดสินใจ ห่างเหินห่างไกลออกมาจากชีวิตของเธอ ไม่มีวันไหนที่เราไม่คิดถึงนึกถึง ไม่มีวันไหนที่เราไม่อยากพูดคุย ไม่มีวันไหนที่เราหยุดที่จะส่องสื่อโซเชียลของเธอได้ เราเจ็บปวดทรมานมากอะ แต่เราทำอะไรไม่ได้ นอกจากอยู่ในความเงียบ หลายครั้งเราก็นอนร้องไห้นะ ปัญหาในชีวิตเรามันหนักมากจริงๆ เราก็กลัวกังวล กลัวว่าวันหนึ่งที่เรามีทุกอย่างพร้อมแล้ว สุดท้ายเธอจะไม่อยู่เคียงข้างเรา ถ้าเรามีทุกอย่างเราต้องสูญเสียเธอไป วันนั้นเราคงเจ็บปวดทรมานหัวใจอย่างมาก เราอยากบอกเธอว่าณเวลาเนี้ย ต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง มีอิสรภาพต่อกัน ไม่มีสถานภาพใดที่จะคอยมาฉุดดึงฉุดรั้งเธอไว้อีกต่อไปแล้ว ขอให้เธอมีความสุข ขอให้เธอใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ เราเองก็เช่นกัน เราจะรีบกลับไปจัดการแก้ไขปัญหาทั้งหมดในชีวิตของเราให้จบสิ้นโดยเร็ว แต่ในช่วงเวลาที่ต่างฝ่ายต่างคนต่างอยู่มีอิสรภาพต่อกัน เธอก็อย่าไปเจ้าชู้อย่าไปโปรยเสน่ห์ใส่ใครล่ะ ยังไงเราก็รักของเราแล้วก็หึงแล้วก็หวงอยู่ดี เธอคือคนที่เอาชนะหัวใจเราไปทั้งดวง เรารักเธอตั้งแต่แรกเจอ รักตั้งแต่แรกพบ เธอคือคนเดียวที่อยู่ในหัวใจของเรา ไม่มีใครนะ ที่จะชนะหัวใจเราได้นอกจากเธอ และตัวเราเองก็อยากเอาชนะปัญหาอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่จะได้มาสานต่อในความสัมพันธ์ มารุดหน้าในความรัก มาให้สารภาพที่ชัดเจนกับเธอ ความผิดหวังเสียใจน้อยใจ พลังงานลบๆทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเธอ เพราะเราเป็นต้นเหตุ เราเป็นสาเหตุ เรายอมรับ เราเสียใจ แต่สิ่งนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วที่เราจะให้เธอได้ในเวลานี้ เราอยากให้เธอรู้นะว่าเราเจ็บปวดเสียใจมากกว่าเธอร้อยเท่าพันเท่า ที่เราต้องเป็นฝ่ายตัดจบ เป็นฝ่ายที่ถอยพลังงานห่างเหินห่างไกลเธอออกมา แต่สักวันหนึ่ง และเราก็มั่นใจด้วยว่าจะมีวันนั้น วันที่เราผ่านพ้นอุปสรรคปัญหา วันที่เรามั่นคงมั่งคั่งในทรัพย์สินเงินทอง วันนั้นเราจะขอเธอแต่งงาน เราจะให้เธอมาเป็นครอบครัว เราจะมีลูกด้วยกัน เราจะอยู่บ้านหลังเดียวกัน เราจะมีคฤหาสน์หลังใหญ่ มีทุกสิ่งทุกอย่างให้เธอมีความสุขกายใจ เราจะทำสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นได้จริง เธอคือคนเก่งของเรา เธอน่ารัก เธอมีความสามารถ เธอทำงานเก่ง เธอหาเงินเก่ง เธอคือทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีใครเก่งกว่าเธอ แล้วก็ไม่มีวันด้วย ที่เราจะมองใครดีกว่าเธอ หรือเราจะรักใครได้มากกว่าเธอ เราอยากมีลูกที่น่ารักกับเธอ อยากจะมีครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์ อยากให้เธอรู้นะว่าเธอเหมาะสมคู่ควรที่จะมาเป็นแม่ของลูกเราอะ เราอยากมีลูกที่น่ารักกับเธอ เพราะลูกเราจะน่ารักเหมือนเธอ แต่ตอนนี้คงพูดอะไรมากไปไม่ได้ นอกจากคำว่าลาก่อน ต่างคนต่างอยู่ ต่างฝ่ายต่างมีอิสรภาพในการใช้ชีวิต เราเชื่อนะ ว่าการจากลาครั้งนี้จะเป็นจุดจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ที่งดงาม ทุกครั้งที่เธอน้อยใจเรา เธอเสียใจ เธอคิดถึงเรา ข้อความที่เธอส่งมา หรือสิ่งที่เธอโพสต์อะไรลอยๆอ่ะ เรารู้นะว่าเธอพูดถึงเราอ่ะ ถ้าเธอเข้าใจเรามากกว่านี้อ่ะ เราก็อยากให้เธอพูดกันดีๆได้ไหม คำพูดคือสิ่งที่สำคัญมากนะ สำหรับรักทางไกล และสำคัญมาก ในเวลาที่เรามีปัญหาแบบนี้ คำพูดที่ดีของเธอ ถ้าเราพูดกันดีๆได้ จะเป็นกำลังใจอันยิ่งใหญ่ให้กับเรา เราคาดหวังว่า เธอจะรอเราได้ทั้งชีวิต และเราก็อยากให้เธอรอเราด้วย รอวันที่เราสองคนจะได้ครองคู่ วันที่เราสองคนจะได้สมหวังในความรักครั้งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็วันใหม่ หลายครั้งเราบอกตัวเองอย่างนั้น เราเหน็ดเหนื่อยใจ เราเหน็ดเหนื่อยกาย และการคิดถึงเธอทำให้เรายิ่งเหนื่อยใจเข้าไปใหญ่ เหมือนมีแต่ร่างกายไร้วิญญาณ ไม่มีความสุขอะไรเลย กว่าเราจะข่มตาให้หลับลงไปได้แต่ละคืนแต่ละวัน บอกตัวเองว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็วันใหม่แล้ว เดี๋ยวพระอาทิตย์ก็ขึ้นใหม่แล้ว ได้แต่ให้กำลังใจตัวเองซ้ำๆวนไปวนมาอยู่อย่างนี้ เรารักเธอเพราะเธอน่ารัก ไม่มีข้อเสียใดเลยที่เธอมีที่เธอเป็น แล้วจะทำให้เรารักเธอน้อยลง เธอน่ารักเสมอในสายตาของเรา เราอยากแต่งงานแล้วนะ แต่เงินในกระเป๋าเรามันยังไม่พร้อมเลยอะ ความสัมพันธ์เราก็เลยได้แค่เนี้ย ต่างคนต่างอยู่ครึ่งครึ่งกลางกลางผุบผุบโผล่โผล่ เดี๋ยวทักเดี๋ยวเงียบ เดี๋ยวตัดจบ เธอก็ตัดใจ เราสองคนคง move on เป็นวงกลมอยู่อย่างนี้ไม่รู้อีกนานเท่าไหร่ เราขอให้เธอโชคดีในวันที่ เราเงียบไป ในวันที่เราไม่ได้พูดคุย ในวันที่เราไม่มีโอกาสหรือการกระทำใดที่จะดูแลเธอได้ เราขอให้เธอมีแต่ความสุขในทุกๆวัน ขอให้เธอโชคดีในทุกๆวัน เราหลงเสน่ห์ในตัวเธอมากนะ เธอเหมือนผู้หญิงในฝันเลยอะที่เรารอคอยมานานแสนนาน เธอสวย เธอน่ารัก เธอเสียงเพราะ เธอเป็นคนเก่ง เธอนิสัยดี เธอตัวหอม เหตุผลมากมายขนาดเนี้ย แล้วเราจะไม่หลงเสน่ห์ในตัวเธอได้ยังไง รักตัวเองมากๆนะ ในเวลาที่เราห่างไกลกัน ดูแลตัวเองให้ดี เรารักเธอมากนะ แต่ในเวลานี้ ยังไม่ใช่เวลาที่เราจะสามารถ อยู่เคียงข้างอยู่ใกล้ชิดกันได้ รักตัวเองให้มากๆ อย่าคิดอะไรที่น้อยใจเสียใจ อย่าคิดอะไรที่ เป็นสิ่งที่เลวร้ายกับชีวิตกับจิตใจตัวเอง เธอสำคัญกับเราเสมอ และสักวันที่เธอรักตัวเองมากพอ สักวันเรานี่แหละที่จะกลับมารักเธออย่างมากมาย โอเค แม่หมอขอจบคำทำนาย Random for You ข้อความจากเขาถึงคุณแต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา การเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม และจะกราบขอบพระคุณมาก หากเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคริปต์ข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ